สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กูรูก็มาอัปเดตหน่อไม้ถุง หน่อไม้อัดถุงที่กูรูทำไว้นะคะพี่น้องจ๋า ก็มีหน่อ หน่อกิมซุงเนาะ หน่อไผ่กิมซุง แล้วก็ไผ่ซางหม่นนะคะ ที่กูรูเอามาทำเนี่ย สีมันจะสวยมากๆนะคะพี่น้องจ๋า สีเหลืองทองเลยนะคะ แต่นี่ของกูรูมันอยู่ที่มืดเนาะ เพราะว่า ห้องครัวของกูรูอะมืดค่ะ ถึงจะเปิดไฟ หลังคามันสูงเนาะ มันก็เลยมองดู มืดๆนะคะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ กูรูจะไม่เอาไปแขวนไว้นะคะ กูรูจะเอาใส่ตู้เย็นค่ะ จะเอาใส่ช่องที่เราใส่ผักนะพี่น้องจ๋า ปีที่แล้วกูรูทำก็เอาแขวนไว้ แต่ปีนี้กูรูว่าจะใส่ตู้เย็นดู มีคนบอกให้กูรูว่า ใส่ตู้เย็นนะ หน่อจะสวยมากเหมือนเดิม เขาว่างี้ ไว้เป็นปีๆเขาก็เหมือนเดิม อะไรอย่างนี้นะคะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวกูรูก็จะเอาใส่ตู้เย็นก่อนนะคะพี่น้อง ดูอย่างนี้ก็สีมันดูจะมืดมืดหน่อยนะคะ แต่มันไม่ แต่มันก็เหลืองเหลืองสวยๆเลยนะคะพี่น้อง กูรูก็จะทำเอาไว้ฝากญาติพี่น้องที่มาเที่ยวหาที่บ้าน หรือว่าส่งไปให้ญาติๆที่เขาอยู่กรุงเทพนะคะ เพราะกูรูได้กินหน่อไม้สดอยู่แล้ว มันจะขึ้นทั้งปีเลยนะคะ หน่อไม้สด ไม่ต้องกินหน่อไม้ถุงเลย อันนี้ทำเผื่อญาติพี่น้อง เผื่อคนรู้จัก บ้านไกลๆมาเที่ยวหาเนาะ ไม่มีอะไรให้เขาเราก็จะมีหน่อไม้ถุงหรือว่าหน่อไม้ดองก็มีนะคะของกูรูอ่ะ นี่เดี๋ยวกูรูก็จะเอามาใส่ ในตรงนี้นะคะ ตู้เย็นในตู้เย็น ช่องข้างล่างนี้นะคะ ช่องผักเนาะ กูรูก็ นี่นะคะ ช่องผักนี่เลยค่ะ กูรูจะเอามาใส่ตรงนี้ เขาบอกว่าใส่ได้เป็น เป็นปีเลยนะคะ เขาว่าอย่างนั้นไม่เป็นไรอย่างเงี้ย ก็คงใส่หมดอยู่นะคะ เพราะว่า ตู้เย็นมันกว้างเนาะ มันสูงนะคะพี่น้อง สูงท่วมหัวกูรูด้วยแหละ เพราะกูรูคงจะเตี้ย นี่ค่ะ สูงจนถึง โน่น แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน กูรูจะเอาหน่อไม้อัดถุงนะคะ ใส่ตู้เย็นก่อนนะคะ ใส่ในช่องผักนะคะพี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ บุญรักษาทุกครอบครัวค่ะ สวัสดีค่ะ